สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีเมถุนมิถุนทุกคนทุกท่านนะคะ สู่ช่อง Tarot Therapy by Tey ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเช็คพลังงานภาพรวมของเพื่อนๆชาวราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายน 2564 ค่ะ เพื่อนๆที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคม ไปจนถึง 20 มิถุนายนนะคะ การอ้างอิงนะคะจะเป็นไปตามแบบราศีตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะรับชมเป็นราศีแบบไทย หรือดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ลัคนาราศี ก็ตามที่สะดวกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานการเงินกันก่อนนะคะ ขอให้7ใบให้กับชาวราศีเมถุน ในช่วงของ เดือนกันยายน 2564 ในเรื่องการงานการเงินค่ะ Queen of Cups ช่วงนี้ <laughs> เมตตาจิตเป็นพิเศษเลยนะคะ มีน้ำใจไมตรีกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ทุกคนก็รักใคร่คุณด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะ Knight of Wands ค่ะ Seven of Swords Two of Pentacles Wheel of Fortune Ace of Wands นะคะ แล้วก็ว้าว ปิดท้ายด้วย Two of Cups นะคะ ดูแล้วน่าจะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มิตรภาพอะไรเข้ามานะคะในช่วงนี้นะ การงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะปังมากๆเลยทีเดียวนะ มีเรื่องของการขยับขยาย การเดินทางติดต่อประสานงานระหว่างแต่ละพื้นที่นะคะ ไพ่เนี่ยอยากจะให้คุณน่ะ มุ่งหน้าไปในสิ่งที่คุณมุ่งหวังซะนะคะกำหนดเป้าหมายแล้วก็เติมไฟให้ตัวคุณนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่ามัวแต่ใจดีอ่อนโยนเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ทำให้ตัวคุณพัฒนาก็ได้นะคะ อาจจะต้องเติมไฟให้กับตัวเองแล้วก็ ตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะ แล้วก็พาตัวเองไปในจุดนั้นให้เร็วที่สุดด้วยนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณมุ่งหวังที่จะทำหรือวางแผนมาแบบเงียบๆซุ่มทำเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จและมีความเจริญก้าวหน้านะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะแต่คิดว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขาคอยจับตาดูคุณอยู่นะคะอาจจะมีเจตนาที่ค่อนข้างไปในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นน่ะต้องไปให้ไกลนะคะต้องหนีไปนะ <laughs> เขาอาจจะคอยขัดแข้งขัดขาอะไรคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องมองหาเป้าหมายใหม่ๆและพาตัวเองไปสู่สิ่งนั้นซะนะคะเขาจะได้ตามคุณไม่ทัน ประมาณนั้นนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยดูแล้วยังมีในเรื่องของการต้องหมุนเงินอยู่นะคะอาจจะไม่ค่อยได้มีเงินเหลือเก็บสักเท่าไหร่แต่ก็ยังดีนะที่มีเงินเข้ามานะคะถึงแม้ว่าจะต้องประคับประคองอะไรกันสักหน่อยนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการประคับประคองในเรื่องของความคิดความรู้สึกส่วนตัวของตัวเองด้วยเพื่อที่จะประคองงานของตัวเองให้มันไปรอดนะคะเพราะดูแล้วอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกความรักอะไรเข้ามาความสัมพันธ์สักคนหนึ่งที่เข้ามาวนเวียนกับชีวิตคุณนะคะ โชคชะตาเข้ามาแล้วนะ นะเตยคิดว่า ปัจจัยหลักๆในเรื่องของการเงินการงานของคุณในช่วงของเดือนกันยายนเนี้ยสำหรับชาวเมถุนน่ะมันจะมีในเรื่องของโชคชะตาเข้ามานะคะผลบุญผลกรรมนะคะคุณเป็นคนที่มีเมตตาจิตเตยคิดว่าโชคชะตาเข้าข้างคุณแล้วนะคะมันจะมีการได้ เริ่มต้นทำอะไรใหม่มีในเรื่องของการที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จนะแล้วก็มีในเรื่องของการติดต่อสื่อสารค้าขายขยับขยายงานการเดินทางนะคะแบบนี้เข้ามานะคะ ไพ่บอกว่า เหมือนอยากจะให้คุณเริ่มต้นศึกษานะคะหรือว่าเพิ่มเติมความรู้หรือว่าเริ่มต้นงานเสริมอะไรใหม่ๆหรือถ้าคุณมีเรื่องของการเปลี่ยนงานอะ ถ้าคิดในเรื่องของการเปลี่ยนงานอยู่ตรงนี้เตยมองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณเช่นกันนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยเตยมองว่า จะมีมิตรภาพดีๆนะคะ partner นะคะที่ดีนะคะคุณมีเพื่อนที่ดีคุณมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะที่จะคอย support คุณนะคะแล้วตัวคุณเองก็มีน้ำใจกับเขานะคะน้ำใจตรงนี้มันจะไปไหนเสียนะมันก็กลับมาที่ตัวคุณนั่นแหละนะคะยังไงก็มีกำลังใจที่ดีแน่นอนแล้วก็มี ในเรื่องของกำลังใจในการที่จะเติมเชื้อเพลิงให้กับตัวคุณเองในเรื่องของการทำงานนะคะหรือจะเป็นเรื่องการศึกษาเล่าเรียนนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ การเดินทางนะคะการเดินทางไกลนะก็เป็นไปได้ด้วยนะคะดูแล้วโชคเข้าข้างคุณอยู่เหมือนกันนะว่าไปนะ ขอหนึ่งใบนะคะจาก Angel Answer นะคะให้กับ เรื่องของการงานการเงินของชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกันยายน 2564 ค่ะ อ้าว ขอหนึ่งใบค่ะ โอ้ opportunity นะคะ โอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆในชีวิตคุณเนี่ย มันกำลังเข้ามาแล้วนะคะ ดูสิ ดูไพ่ใบนี้สิ เห็นไหม โอกาสดีๆในเรื่องของการเงินการงานนะคะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่ในช่วงของเดือนกันยายนนะคะ อย่างที่บอกว่าโชคชะตาอยู่ข้างคุณแล้วนะ ขอหนึ่งใบค่ะ จาก Moonology นะคะ ให้กับชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกันยายนในเรื่องการงานการเงินค่ะ A time for healing นะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยเจอความทุกข์นะคะ ในเรื่องของบาดแผลทางจิตใจ หรือเคยเจอใครทำร้ายจิตใจหักหลัง หรือทำอะไรที่ลับๆล่อๆนะคะ เนี่ย ช่วงเวลาในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยนะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้เยียวยาจิตใจของตัวเองนะคะ แล้วเตยคิดว่ามันน่าจะมีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิต แล้วคุณก็จะได้รู้สึก เหมือน เอาตัวเองออกมาจากความทุกข์ที่เคยมีใครกระทำกับคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันนะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนด้วยนะคะ ขอไพ่10ใบนะคะ ให้กับ คนโสด เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างเนาะ ขอ10ใบให้กับคนโสดชาวราศีเมถุน ในช่วงของเดือนกันยายน 2564 ค่ะ ขอ10ใบค่ะ ใบแรกค่ะ Ace of Swords นะคะ โอ้โห ช่วงนี้เด็ดเดี่ยวกล้าหาญมากเลยนะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างในชีวิตที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ เพื่อที่จะ มีความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ มีการ move on นะคะ Ace of Wands นะคะ จะเป็นในเรื่องของการงานการเรียนการเดินทางนี่ Queen of Cups เข้ามาอีกแล้วนะคะ Five of Pentacles Wheel of Fortune ค่ะ The Magician ค่ะ สุดยอด Two of Swords นะคะ Eight of Cups Death ค่ะ ปิดท้ายด้วย Six of Cups คนโสดชาวราศีเมถุนนะคะ แต่คิดว่าที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะ น่าจะมีการได้ทำความรู้จักกันมาแล้วนะคะ หรือถ้ายังไม่ได้รู้จักนะ ก็อาจจะมีเรื่องของภพชาติเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะ ดูแล้วมันจะเป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ พรหมลิขิตเนี่ยอาจจะทำให้คุณได้เรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่ว่ามันไม่ได้สานสัมพันธ์กันนะคะ อาจจะมีในเรื่องของระยะทาง หรือปัญหาด้านการสื่อสารการพูดจานะคะ ที่มันไม่ค่อยลงรอยกัน หรือว่าไม่เข้าใจกัน สื่อสารกันแบบไม่ได้ตรงไปตรงมากับสิ่งที่รู้สึกนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาก็เลยไม่ค่อยได้พบได้เจอไม่ได้เห็นหน้ากันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่คิดว่าคุณนะมีการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะ ในเรื่องของการงานด้วย คุณอาจจะมีการบล็อกปิดใจปิดกั้นเขาคนนี้ออกไปนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยพอไม่มีคุณเนี่ยเขาเหมือนมันขาดอะไรไปเยอะ ไม่ใช่แค่ขาดบางสิ่งบางอย่างนะ มันเหมือนมันหายไปครึ่งนึงเลยค่ะ ตัวเขาพยายามที่เหมือนจะ move on จากอะไรสักอย่างหนึ่งในอดีตของเขาที่มันทำให้เขาเสียใจอยู่นะคะ ในตอนนี้ดูแล้วอาจจะมีในเรื่องของ ที่ผ่านมาจะเป็นในเรื่องของความรักสามเศร้าก็ได้นะนะ เพราะว่าจากหน้าไพ่นี้ก็ดูมีกัน 2-3 คนอยู่นะคะอาจจะเป็นอะไรแบบนี้นะ สิ่งที่เขาจะต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ และในตอนนี้ตัวเขาเอง พยายามที่จะ move on จากสิ่งนั้นที่ทำให้เขาเสียใจอยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือตัวเขาเองก็พยายามที่จะ move on จากคุณก็ได้นะคะ แต่ดูแล้วตัวคุณเนี่ย ก็ไม่ได้แบบแคร์อะไรสักเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะคุณดูจะมุ่งมั่นกับหน้าที่การงานของคุณซะมากกว่านะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงที่ผ่านมารวมถึงช่วงนี้ด้วย ในช่วงของเดือนกันยายน 2564 สำหรับชาวราศีเมถุนนะ คุณเนี่ย แต่คิดว่าเดี๋ยวน่าจะได้มีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการ นั่งสมาธินะคะ ติดต่อสื่อสารกับคุณทางกระแสจิตในเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดอะไรต่างๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณนะกลับไปสนใจเขา หรือแม้กระทั่งในการที่คุณน่ะ รักตัวเองดูแลตัวเองแล้วก็โฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วคุณก็ดูโดดเด่นมากด้วยในหน้าที่การงานของคุณนะคะ สิ่งนี้มันทำให้ตัวคุณน่ะดึงดูดเขาเข้ามา แล้วเตยคิดว่ามันน่าจะได้มีการสื่อสารกันนะคะ น่าจะได้มาพูดคุยมาพบมาเจอกันด้วยนะคะ แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะคะ แต่เตยคิดว่ามันน่าจะมีในเรื่องของ sense นะคะ intuition นะคะ เตยคิดว่าคุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีเซนส์ที่ค่อนข้างแรงกันทั้งคู่เลยนะคะ แล้วสามารถที่จะ สื่อสารกันได้ ในยาม <laughs> ภาษาแบบเก่ามากนะคะ ในเวลาที่คุณเนี่ยคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณอะไรแบบนี้อาจจะมีการ โทรจิตหากันในเรื่องความคิดความรู้สึกด้วยนะคะ แต่คิดว่ายังไงก็คิดถึงกันแน่นอนนะคะ แล้วเซนส์แรงมากด้วยนะคะ อาจจะได้กลับมาพูดคุยกัน หรืออาจจะไม่มีการได้พูดคุยก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของความคิดถึงความทรงจำแล้วก็การแบบว่าใช้เซนส์ใช้อะไรมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหนึ่งใบนะคะ จาก Romance Angel หน่อยค่ะ ให้กับคนโสดชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกันยายน 2564 Healing Family Issues นะคะแต่คิดว่าบางทีนะ ไม่ตัวเขาก็คุณนะคะอาจจะมีในเรื่องของครอบครัวด้วยก็ได้นะคะ แต่คิดว่าไม่แน่คนคนนี้อาจจะมีในเรื่องของครอบครัวอาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะอาจจะมีในเรื่องของเอกสารอะไรที่มันยังไม่ได้ลงตัวนะคะอาจจะมีการพยายามที่จะ move on จากครอบครัวเก่าของเขาอะไรแบบนี้นะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งอาจจะมีในเรื่องของปัญหาที่เคยเป็นปมในใจเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะคนคนนี้นะคะหรือไม่ก็คุณน่ะอาจจะมีปมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะในช่วงวัยเด็กอาจจะมีในเรื่องแบบนี้อ่ะก็เลยทำให้ในการที่จะแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาในเรื่องของความรักมันค่อนข้างยากนะคะ คนเป็นกันเยอะนะปัญหาเนี้ยเอาจริงๆนะคะ ขอหนึ่งใบจาก Angel Answer นะคะให้กับคนโสดชาวราศีเมถุน ในช่วงของเดือนกันยายน 2564 ค่ะ If you believe ถ้าคุณเชื่อนะคะ ในเซนส์ของตัวเอง ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของภพชาติ ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณกับเขาสามารถที่จะสื่อสารกันได้จริงๆนะคะ มันเป็นเรื่องของเซนส์จริงๆนะเนี่ยความสัมพันธ์นี้นะคะอ่ะเรามาดูกันที่ Moonology สักหนึ่งใบนะคะ ให้กับชาวราศีเมถุนคนโสดในช่วงของเดือนกันยายน 2564 ค่ะ Nothing is yet set in stone ค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะเตยคิดว่ามันยังไม่จบกันแค่นี้หรอกนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้ปล่อยไหลไปก่อนดีกว่านะคะ ยังไม่จำเป็นที่จะต้องไปซีเรียสกับมันว่า เอ้ยทำไมไม่คุยทำไมไม่ติดต่อมา หรือเมื่อไหร่จะได้เจอกันนะคะ เพราะเตยมีความรู้สึกว่า มันต้องเป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตแน่ๆเลยนะคะ เป็นเรื่องของเวลานะ คุณไม่ต้องห่วงนะ แต่คิดว่าทั้งสองคนสามารถที่จะสื่อกันได้นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่ได้วาดภาพเอาไว้ในหัวแล้วว่าวันที่จะได้เดินทางมาพบมาเจอกันน่ะ จะมีแผนใช้เวลาดีๆร่วมกันได้อย่างไรบ้าง แบบนี้นะ มีเรื่องของกฎแรงดึงดูดเข้ามานะจ๊ะ ว่าไปนะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆกันได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตของคุณอย่างมีความสุขให้ดีที่สุดดีกว่าในช่วงนี้นะคะ โอเค เป็นกำลังใจกับคนโสดชาวราศีเมถุนนะคะ ทั้งในเรื่องการงานการเงินนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ช่วงนี้เตย <laughs> ค่อนข้างที่จะงานหนักมากนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องลิ้นพันกันด้วยนะ ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ แต่ก็พยายามหาเวลาที่จะมาทำคลิปให้นะ ก่อนจะไปนะคะ เตยฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอ 10 ใบนะคะ จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลให้กับคนมีคู่ชาวราศีเมถุนกันบ้างในช่วงของ เดือนกันยายน 2564 ขอ 10 ใบค่ะ โอเคค่ะ ใบแรก Seven of Swords นะคะ ช่วงนี้มีการซุ่มทำอะไรอยู่ เงียบๆแน่ๆเลยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ หรืออาจจะวางแผนเซอร์ไพรส์คนที่คุณรักอยู่ก็ได้นะคะQueen of Wands Queen of Cups Five of Pentacles ทำไมออกมาเหมือนคนโสดเลยล่ะ Eight of Pentacles Ace of Pentacles Ten of Pentacles The High Priestess Nine of Swords นะคะ ปิดท้ายด้วย The Lovers เฮ้ย มันเหมือนกับของคนโสดมากๆเลย ถึงแม้หน้าไพ่จะต่างกัน แต่ว่าความหมายคล้ายๆกันเลยนะคะ เตยคิดว่าที่ผ่านมาสำหรับคนมีคู่ชาวราศีเมถุนเนี่ย น่าจะมีในเรื่องของการโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ การเงินนะ ขยันทำมาหากินมากๆเลย แล้วก็ยุ่งมากเลยนะ ไม่ค่อยได้ขยับตัวไปทำอย่างอื่นเลยนอกจากทำงานนะคะ คุณเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ที่จะต้อง support ครอบครัว อยากจะมีความมั่นคงในชีวิต สร้างครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือคุณอาจจะไปเจอกับคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้ ตอนนี้คุณกำลังซุ่มทำอะไรอยู่แหละ ที่เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานของคุณนะคะ เซนส์แรงมากนะคะ แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากทีเดียวนะคะ เลยคิดว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าคุณจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะ แต่เตยคิดว่าคุณน่าจะแอบมองแอบสืบแอบส่องเขาอยู่บ้างแหละนะคะ แล้วก็เหมือนว่าคุณน่ะสัมผัสได้นะคะ มีเซนส์นะคะ ที่เขาอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเรื่องการเงินแต่ไม่ได้พูดคุยสื่อสารกัน ทำไมล่ะ เนาะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่แปลกๆนะ เหมือนว่าจะสื่อสารกันเรื่องของความรู้สึกของเซนส์กันมากกว่าแทนที่จะคุยกันตรงๆ อาจจะมีในเรื่องของระยะห่างทางไกลเข้ามา เขาอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเมืองหนาวอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มีหิมะด้วยนะในรูปนะคะ หลักๆแล้วเตยคิดว่าเขาน่าจะกำลังวุ่นวายในเรื่องส่วนตัวของเขานะคะ ประมาณนี้นะ แต่ตัวเขาว่าเหมือนค่อนข้างที่จะมีความคิดเยอะคิดมากกังวลใจเหมือนคุณนั่นแหละนะ แต่ไม่สื่อสารกันนะ แปลกมากนะคู่นี้นะ ไม่รู้ไกลกันด้วยอะไร นะ <laughs> ไกลกันด้วยแบบใจหรือเปล่า หรือว่า ระยะทางมันมากั้นนะ หรือว่าสถานะทางสังคมอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะให้สถานะกันได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าใครคนหนึ่งอาจจะมีครอบครัวอยู่ หรือสถานะเองก็ของเขาเองเนี่ยก็มีปัญหาอยู่เช่นกันนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายน 2564 สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ เตยคิดว่า คุณเนี่ย จะ คือจริงๆอ่ะเตยมองว่าคุณน่ะรักเขานั่นแหละนะคะ แต่ก็รักไปด้วยความที่กังวล ไม่ค่อยมั่นใจในความรู้สึกของตัวเอง และก็ไม่ค่อยมั่นใจในความมั่นคงของความรักครั้งนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเงินการลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณกังวลนะในปัจจุบันนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ในชีวิต แล้วคุณก็เหมือนอยากจะโฟกัสในเรื่องนั้นอย่างเต็มที่นะคะทำให้คุณเครียดและคิดมากนะคะ ส่งผลกับในเรื่องของการนอนหลับมากๆเลยนะคะ อาจจะทำงานจนเสียสุขภาพเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของฝันร้ายด้วยตื่นกลางดึกอะไรต่างๆนะคะ เพราะคุณน่ะเหมือนกังวลนะคะว่าตัวเขาเองอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า ทางรักทางเลือกอะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอาจจะมีใครเข้ามา แทรกกลางความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยก็ได้นะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่พยายามที่จะมาหยิบยื่นความสัมพันธ์ใหม่ๆให้คุณนะคะ คุณก็อาจจะมีความเครียด แล้วก็ค่อนข้างที่จะลังเลสับสนใจนะคะ ขอไพ่ใหญ่ The Lover สักหนึ่งใบนะคะ ให้กับชาวราศีเมถุนคนมีคู่ค่ะ นี่ไง The Moon นะคะ คุณสองคนนี้แปลกนะคะ ก็จริงๆก็รักกันนั่นแหละนะ แต่ไม่พูด ไม่คุย ไม่สื่อสาร สื่อสารกันน้อยมากเลย ก็เก็บเอาไปคิดกังวลเอง นะคะ หลักๆแล้วก็น่าจะเป็นตัวคุณด้วยนะคะ ที่เลือกที่จะไม่พูดนะคะ แล้วก็เก็บไปเครียดเอง ความสัมพันธ์ครั้งนี้บางทีมันมีแล้วมันเหมือนไม่มีนะ ถ้าการสื่อสารมันไม่ได้ตรงไปตรงมากับสิ่งที่รู้สึกอะค่ะ ดูค่อนข้างที่จะมีปัญหากันแบบเป็นภัยเงียบนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะจาก Romance Angel ค่ะ ให้กับชาวราศีเมถุนคนมีคู่ ในช่วงของเดือนกันยายน 2564 ค่ะ Very soon ค่ะ โอ้ นี่ไง Clearly decide what you want so that it comes to you now นะคะ คุณน่ะต้องคุยกับตัวเองบ้างนะ ต้องเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกความคิดมากของตัวเองบ้างนะคะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ หรือถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีปัญหาจริงๆ ก็อาจจะต้องค่อยๆคุยกัน เคลียร์กัน พบกันคนละครึ่งทางอะไรแบบนี้แล้วคุยกันนะคะ หาทางออกร่วมกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อ่ะ เพราะว่าเตยคิดว่า คุณสองคนไม่ได้เปิดใจคุยกันจริงๆอะค่ะ ขอ Angel Answer 1 ใบนะคะ ให้กับคนมีคู่ชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกันยายน 2564 ค่ะ Let go ค่ะ แต่คิดว่าการที่คุณน่ะ เก็บซ่อนความรู้สึกอยู่ตอนนี้แต่คิดว่ามันไม่ได้ช่วยทำให้สุขภาพจิตคุณดีขึ้นเลยอะค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามที่จะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเองแล้วนะ พยายามแล้วนะที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองอะ หลอกตัวเองอยู่ <laughs> ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าคุณปล่อยมันออกมาเมื่อไหร่เตยมองว่าจริงๆมันอาจจะมีทางออกก็ได้นะคะ อย่ารอจนกว่ามันจะระเบิดออกมาเลยจะดีกว่านะคะ ขอ Moonology 1ใบนะคะ ให้กับคนมีคู่ชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกันยายน 2564 ค่ะ นี่ไง Your commitment is being tested นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมันกำลังถูกทดสอบอยู่นะคะ จากเบื้องบน จากจักรวาลนะคะ จากเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆก็ว่าไปนะคะ มันกำลังถูกทดสอบอยู่นะคะ ถ้าคุณผ่านด่านอันนี้ไปให้ได้เตยมองว่าก็จะไปกันได้อีกไกลอะค่ะ เพราะคุณสองคนนะเตยมองว่าจริงๆก็รักกันคุณรักเขานะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ต้องพิสูจน์ใจกันบ้างอะเนาะ บางทีความรักความสัมพันธ์ มันก็ต้องเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ ชาวราศีเมถุนด้วยทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักของคนโสดและคนมีคู่เลยนะ ค่อนข้างที่จะมีพลังงานแบบดราม่าเล็กๆนะคะ เก็บซ่อนไว้ในใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงหมาหอนไปด้วยนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนะคะ ส่วนอะไรที่ดีนะ เป็นกำลังใจอะไรที่เป็นพลังงานดีก็เอาไว้ใช้กันนะคะ ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ ลากันไปกับเสียงหมาเห่าหมาหอนในตอนนี้นะคะ โอเค ไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ